นี่จะไปเยี่ยมวัวน้อยนำโชคนะคะ วันนี้ถูกแทงเข่าแทงจมูกนะคะ ภาษากลางก็สนตะพายนะคะ เพราะว่าระยะนี้ชาวบ้านเขาปลูกพืชผักสวนครัวปลูกพริกปลูกแตงแล้ว วัวนำโชคนะจะไปกินสวน เจ้าของก็จำเป็นต้องผูกไว้จำเป็นต้องแทงเข่าแทงจมูกนะคะ วันนี้ดูซึมนะคะ สงสัยเจ็บจมูก นมก็กินไม่ได้นมแม่ เพราะว่าแม่ท้องนะคะ ตอนนี้นำโชคอายุเพิ่ง4 เดือนกว่า แต่ว่าแม่ท้องแล้วก็เลยอดกินนมแม่เลยนะคะ สงสัยจะผอมแน่ๆเลย เพราะว่าเริ่มหมดหน้าฝนหญ้าก็ไม่ค่อยมีละปกติจะไม่อยู่เฉยๆแบบนี้นะคะ วันนี้เจ็บจมูก ถูกแทงเข่าเดี๋ยวสัก4-5 วันก็ดีขึ้นเด้อนำโชค นำโชคจะเป็นลูกครึ่งนะคะ จะเป็นพ่อวัวมาผสม จะเห็นว่าเขาจะไม่เหมือนพี่เขานะคะ จะโตเร็ว โตจะเท่ากับพี่ละแต่แม่นี่เริ่มผอมละ เพราะว่าท้องได้ประมาณ4 เดือนแล้วนะคะ เนี่ยมากินน้ำแล้ว